หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าไฟรีโมทนะครับหรือไฟรูปกุญแจนะครับกระพริบ 5 ครั้งนะครับในรุ่นรถ PCX 160 หรือว่ารถที่เป็นระบบ smart key นะครับคือสัญญาณเตือนอะไร ตัวรูปกุญแจกระพริบ 5 ครั้งนะครับเป็นสัญญาณเตือนให้เปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับเดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนถ่านนะครับ อย่างแรกก็เตรียมอุปกรณ์นะครับจะมีรีโมทนะครับของรถ แล้วก็จะเป็นถ่านเบอร์ 2032 นะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นของ Panasonic นะครับ รถใน Honda นะครับ หรือว่า Yamaha ส่วนมากแล้วจะเป็นถ่านเบอร์นี้เลยนะครับ ที่เป็นระบบ Smart Key วิธีการเปลี่ยนนะครับ ดูตรงท้ายของรีโมทเรานะครับ จะมีช่องแบบนี้ให้เราสามารถงัดได้ครับ ตัวนี้ผมมีอุปกรณ์เป็นคีมถ่างครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นไขควงหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถงัดตรงนี้ได้ วิธีการก็เสียบเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นได้เลยนะครับ งัดที่รีโมทได้เลย ไม่ต้องกลัวหักนะครับนี่ ออกมาก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ก็จะมีถ่าน 1 ก้อนข้างในก็แกะถ่านออกเดี๋ยวให้ดูของเดิม อันนี้ก็เป็นถ่านเบอร์เดิมนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 2032 อาจจะคนละยี่ห้อนะครับ ใส่ได้ทุกยี่ห้อให้แต่เป็นเบอร์ 2032 นะครับ แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไป จะมีขั้วบวกนะครับ พื้นข้างล่างนี่จะเป็นบวก แล้วก็ถ่านจะเป็นบวก เอาขั้วบวกลงนะครับ แล้วก็ประกบรีโมทเข้า เดี๋ยวไปดูที่ตัวรถว่าสัญลักษณ์รูปกุญแจจะหายไปหรือเปล่า ไปที่ตำแหน่ง on ปกติเลยนะครับ ไม่ต้องรีเซ็ตระบบอะไร นี่ครับหายไปแล้ว อันนี้คือใช้งานปกติได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปกดเปิดปิดรีโมทหรือว่ารีเซ็ตรถอะไรนะครับ สามารถใช้งานปกติได้เลย